สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ ในช่วงเรื่องรถต้องรู้วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวของรถครอบครัวอเนกประสงค์จากตรีเพชรอีซูซุเซลครับ กับ ISUZU MU-X MaxForce ครับ การเดินทางในครั้งนี้ครับ ถือว่าเป็นการสัมผัสขุมพลัง MaxForce ครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เคยไปสัมผัสที่ในสนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ครั้งนี้จะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับเรื่องราวของ ISUZU MU-X MaxForce ติดตามรับชมกันให้ได้ในช่วงเรื่องรถต้องรู้ครับ และสำหรับในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ มีเรื่องราวของงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ครับ งานนี้ครับเปิดจองพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมครับรู้ไหมครับ พื้นที่จัดแสดงรถยนต์นะฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมดภายในเวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้น น่าสนใจไม่น้อยครับ ค่ายรถเข้าร่วมเต็มพื้นที่เลยนะฮะ รวมถึงข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้อีกมากมายครับ และสุดท้ายสำหรับรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ นะครับ วันนี้จะมาพูดกันในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ในรถยนต์ ซึ่งสามารถช่วยให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นในขณะฝนตกนะฮะ ไปดูกันว่าเทคโนโลยีที่ว่านั้นจะมีอะไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับหลังโฆษณาครับ ISUZU MU-X MaxForce รออยู่ ห้ามพลาดเลยครับ
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า
พบมวลอากาศขนาดใหญ่
เดินหน้าออกไปเจอพลังที่ยิ่งใหญ่ แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
ถึงหอตรวจการพายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu-X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu-X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมได้ลองรถยนต์อเนกประสงค์จาก Isuzu รุ่นใหม่ ในครั้งนี้นะฮะ MU-X นั้นได้ทำการประจำการเครื่องยนต์ขุมพลัง MaxForce เข้าไปในตัวของอาในรุ่นที่เขาเรียกว่าเป็น MU-X The Next Peak นะฮะ Isuzu MU-X The Next Peak เนี่ยในรุ่นที่เราเอามาทดลองขับนะฮะเป็นรุ่น อาร์ เอส สี่คูณสอง ความโฉบเฉี่ยวของเส้นสายรวมถึงดีไซน์ต่างๆ เมื่อมันมีการตกแต่งด้วยชุดแต่ง อาร์ เอส เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าจัดจ้านขึ้นมาดูโฉบเฉี่ยวดูเท่ขึ้นมาเลยนะครับ อาร์ เอส ที่บอกว่าเป็นชุดแต่งเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ติดตั้งไว้รอบๆคันแล้วก็สีเขียวตรงนี้นะเขาเรียกเป็นสีเขียว Prime Green นะครับ อารมณ์คล้ายๆเขียวมะนาวเขียวเลมอน ซึ่งมันทำให้ดูแบบโดดเด่นขึ้นมาจากตัวรถนะฮะที่เป็นสีเทาล้อนะครับทำเป็นสีดำนะฮะล้อก็เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว แก้มข้างเนี่ยก็จะมีการติดตั้งสัญลักษณ์ อาร์ เอส ไว้ ตัวของโป่งล้อตัวของบันไดข้าง รอบๆคันก็ถือว่าเป็นชุดแต่ง อาร์ เอส หมดด้านบนมี shark fin หลังคาเป็น two-tone สีดำนะฮะมีราง rack หลังคามาให้พร้อม ส่วนด้านหลังนะ ยังคงฉูดฉาดยังคงโฉบเฉี่ยวยังคงเท่ จากเส้นสายจากรูปลักษณ์จากการดีไซน์ทั้งหมดนะดูนะครับภาพรวมของข้างหลังรวมถึงกับชายล่างที่ออกแบบมาค่อนข้างจะสปอร์ตเลยพร้อมกับตัวของเซ็นเซอร์ต่างๆที่ติดตั้งไว้รอบๆคัน ขุมพลัง MaxForce สองจุดสอง นะ จริงๆแล้วหน้าตาก็คล้ายๆเดิมแต่อย่างที่ผมบอกลูกสูบ camshaft เทอร์โบระบบหล่อเย็นปรับหลายส่วนเหมือนกันนะฮะ รวมๆแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสามม้าม้าสูงขึ้นกว่าเดิมสิบสามตัวแต่แรงบิดเนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ประจำการอยู่ในเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงในเรื่องของการโดยสารก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่จะไปในส่วนของผู้ขับขี่ครับ ในส่วนของการตกแต่ง เดินด้ายที่ว่าเป็นสี Prime Green เนี่ยนะฮะ แผงข้างนี่ก็มีหมดยิ่งในส่วนของ Ambient Light ตอนกลางคืนนะสว่างเลยเป็นสีแดงที่เขาตัดในเรื่องของความสว่างไสวของเส้น Ambient Light ไว้เนี่ยรอบๆคันนะครับมีอย่างนี้ ยู เอส บี ซี มาให้นะครับแต่ก็ เท่าที่ผมสังเกตเห็นมีอยู่สามจุด ในส่วนของผู้โดยสารแถวสองเนี่ยมีให้สองตำแหน่งแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตำแหน่งผู้ขับขี่ที่อยู่บริเวณคอนโซลหน้าเนี่ยนะครับ อีกหนึ่งตำแหน่ง เบาะนั่งข้างหลังเป็นแบบนี้นะฮะเขาจะแยกพับสัดส่วนเป็น หกสิบ สี่สิบ นะเดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ นี่ หกสิบ ที่ว่าและ สี่สิบ ที่เหลือนะพอเป็นในรูปแบบวันทัชนะครับกดหนึ่งครั้งไอตัวพนักพิงเนี่ยมันจะพับลงมาพร้อมกับปลดล็อกตัวรองนั่งให้ดีดตัวขึ้นมาเพื่อเข้าออกในส่วนของแถวสามได้สะดวกนี่การตกแต่งเน้นสีโทนดำนะครับ ของคอนโซลหน้าคอนโซลกลางก็จะเป็นในรูปแบบดำเงา piano black นะโอ้โหความอลังการของชุดหน้าจอนะชุดแดชบอร์ดก็ปรับปรุงมา เป็นเรียบร้อยก็ยังมีส่วนในเรื่องของเบาะนั่งนะครับที่หุ้มหนัง Coolmax เข้าไปของสองแถวนะแถวหน้ากับแถวที่สองเนี่ย มันจะช่วยแบบไม่อมความร้อนนะฮะนอกจากนี้ล่ะท่านผู้ชมจอเก้านิ้วที่ถูกติดตั้งมาในนี้นะมันจะมีการทำงานอยู่หลายๆ ภาคส่วนด้วยกันหนึ่งในนั้นเป็นเรื่องของ เอ ดี เอ เอส นะครับ เอ ดี เอ เอส ที่บอกว่าทำงานจากเซ็นเซอร์ต่างๆที่อยู่รอบคันจากกล้องด้านหน้าตัวของกระจกเนี่ยนะ เอ่อเรามาเลือกการควบคุมการเปิดปิดซึ่งนอกจากเปิดปิดจากมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับมาเล่นง่ายๆที่หน้าจอตรงนี้ มีอะไรอ่ะผมเรียกง่ายๆก็เป็นเตือนออกนอกเลนนะครับเตือนการชนด้านหน้านะครับเตือนการชนด้านหลังนะฮะรักษาตัวรถให้อยู่กลางช่องเลนนะครับมีตัวของ blind spot หรือเป็นสัญญาณเตือนที่รถแซงขึ้นจากด้านหลังมาเนี่ยนะจุดบอดต่างๆเนี่ยถูกปิดไว้หมดนะครับด้วยการทำงานของ เอ ดี เอ เอส ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองระบบต่างๆของ เอ ดี เอ เอส กันด้วยกับการใช้งานในเมืองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะจริงๆแล้ว เอ ดี เอ เอส เนี่ยถ้าใช้งานนอกเมืองมันจะเจ๋งกว่าเจ๋งกว่าตรงที่ว่าเราใช้ทางใช้งานระยะทางไกลๆเนี่ยเรามีความเมื่อยล้าในการใช้งานในการขับขี่พาหนะนั้นๆใช่ไหมครับตัวนี้มันก็จะเป็นตัวช่วยให้ในเรื่องของเสริมสร้างความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น เราสามารถควบคุมการทำงานของ เอ ดี เอ เอส ที่ว่าเนี่ยนะซึ่งประกอบไปด้วยหลากหลายฟีเจอร์ ด้วยกัน Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลนรักษาตัวรถให้อยู่กลางช่องเลนนะฮะพร้อมกับเอ่อ Rear Cross Traffic Alert เอยหรือว่าเตือนรถที่มาจากด้านหลังนะก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆที่อยู่ใน เอ ดี เอ เอส เราใช้ multifunction ที่พวงมาลัยเนี่ยที่เป็นจอยสติ๊กบริเวณนี้ควบคุมได้หรือจะควบคุมผ่านหน้าจอเก้านิ้วตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลยปึ้งนะ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่เขาแยก การทำงานเอาไว้นะครับในวันนี้ เอ ดี เอ เอส มีการพัฒนาให้ทำงานได้ค่อนข้างจะนุ่มนวลมากขึ้นกว่าสมัยก่อนกว่า เอ ดี เอ เอส ในยุคแรกๆหรือเลเวลแรกๆที่ทำมานะฮะแต่ถ้าใครไม่ชอบปิดมันซะปิดง่ายๆไม่ได้เข้าไปรื้อเมนูยุ่งยากเลยนะครับเขาก็มีโชว์เอาไว้นี่ผมปิดมันซะเลยนะฮะก็ปิดไปหมดละนะครับในส่วนของ เอ ดี เอ เอส ตอนนี้เป็น เพียวๆไม่มีระบบช่วยเหลือต่างๆเลยซึ่ง ผม ขับถนัดกว่า อย่างนี้ในบางครั้งเนี่ยในการเร่งแซงนะยอมรับว่า บางครั้งผมก็ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะจังหวะกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย เอดัสมันจะเข้ามาคอยดึงพวงมาลัยให้แบบ ตกใจพอสมควรเหมือนกันแหละนะก็เลือกปิดมันไว้ไม่เป็นไรฮะไม่มีปัญหาส่วนตอนนี้นะเส้นทาง เป็นทางโค้งนะครับค่อนข้างจะเยอะ พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมีการปรับรอบมีการทดรอบมีการทดน้ำหนักตามความเร็วของรถนะ ขับได้สบายนะฮะทำงานกับเกียร์ที่ ถือว่าชอบเลยดีกว่านะเป็นเกียร์แปด speed ที่เขาปรับปรุงมาใหม่เดิมทีนะครับใน หนึ่งจุดเก้า เนี่ยนะที่เป็น Blue Power เนาะจะเป็นเกียร์หกจังหวะเป็นเกียร์หก speed ครั้งนี้เป็นแปด speed ละแล้วก็นี่ บวกลบที่ตำแหน่งเกียร์มีมาให้แล้วก็นี่ยังมาอยู่ในช่วงของทางโค้งต่อนะครับโค้งเหล่านี้นะต้องบอกว่าก็ใช้ทดสอบสมรรถนะของเรื่องช่วงล่างได้ Double Wishbone กับ Five Link ที่ติดตั้งมาเป็นช่วงล่างหลักในครั้งนี้นะฮะ เอ่อ character ของเขาค่อนข้างจะนุ่มนวลนะใช้งาน daily use ใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยคันนี้ character เขาจะออกเป็นแบบนุ่มๆยิ่งเจอเอ่อเขาเรียกอะไร คอสะพานนะครับรอยต่อถนน หลุมบ่ออะไรพวกนี้นะ ลองในเรื่องของการ absorb ของช่วงล่างเนี่ย ดีนะฮะไม่กระโดกกระเดกนะก็ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเลยทีเดียวการประกอบการเก็บเสียงในห้องโดยสารเนี่ย สอบผ่านอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ทางอีซูซุเองก็แน่นอนว่าประกอบที่ไทยแล้วก็ส่งออกไปอีกหลายๆประเทศนะฮะก็เป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับอัตราสิ้นเปลืองของตัวรถที่บอกไว้ตาม Eco Sticker สิบห้าจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่า ประหยัดชั้นแนวหน้าเบอร์ต้นๆของคลาสเหมือนกันนะก็ถือว่าสะดวกสบายนะฮะการใช้งานในเมืองของรถคันนี้แม้ว่าจะเป็นรถที่มีรูปลักษณ์ใหญ่โตในสไตล์ของอเนกประสงค์กลุ่ม พี พี วี นะ แต่การมองการเล็งเนี่ยที่เขาชดเชยสายตามาให้รอบๆคันจากกล้องมองภาพเนี่ยนะครับระบบต่างๆที่ติดตั้งมาให้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ช่วยเหลือในการขับขี่ได้ดีแม้ว่าคุณจะใช้งานในรูปแบบชีวิตประจำวันเนี่ยนะก็ไม่ได้ถือว่าเอ่อเทอะทะนะหรือว่า ลำบากต่อการใช้งานแต่อย่างนี้ในการเดินทางไกลมันตอบโจทย์สำหรับรถในกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้เราไม่ได้ใช้รูปแบบการเดินทางไกลเป็นการทดสอบนะผมจะมามาลองใช้งานในเมืองดูนะครับดูความคล่องตัวของเขาแม้ว่ารถจะใหญ่แต่ว่าระบบช่วยเหลือต่างๆที่มันเยอะแยะขนาดนี้มันมันเป็นยังไงสุดท้ายก็โอเคอ่ะคือมีความชอบถ้าคุณใช้งานในเมืองเพียงอย่างเดียว ระบบช่วงล่างแบบเนี้ยผมว่าโอเคเลยให้ความนุ่มนวลรอยต่อถนนคอสะพานเนี่ย เก็บได้เนียนนะฮะเก็บได้เนียบนะครับพวงมาลัยน้ำหนักเบาเป็นไฟฟ้าแล้วด้วยนะ ภาพที่มีให้อย่างที่บอกเป็นกล้องรอบๆคันก็ทำให้เราปลอดภัยในการจอดในการขับขี่ได้นะครับ คุณผู้ชมครับเป็นไงครับเรื่องราวของ Isuzu MU-X The Next Peak ในตัวของ อาร์ เอส สี่คูณสอง นะ รวมๆแล้วตัวขุมพลัง MaxForce สองจุดสอง เนี่ย ในการพัฒนาครั้งนี้ที่บอกว่ามีแรงม้าเพิ่มขึ้น มีแรงบิดเพิ่มขึ้นนะครับ อัตราเร่งดีขึ้นกว่า หนึ่งจุดเก้า แน่นอน เพราะมีการขยายในเรื่องของ ซี ซี ขึ้นมาใช่ไหมฮะ แรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เคยไปลองที่สนามช้าง ตัว torque สี่ร้อย นิวตันเมตรเนี่ยมันฉุดตัวรถเนี่ยนะครับให้ลอยตัวได้สบายๆ ง่ายๆ ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิมโดยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะณวันนี้อัตราสิ้นเปลือง Eco Sticker ก็อยู่ สิบห้าจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างประหยัดกับรถใน segment นี้นะครับแล้วก็การทำงานของเกียร์เนี่ยทำได้ราบลื่นยิ่งในส่วนของช่วงล่างนะ ข้างหน้า Double Wishbone และข้างหลังเป็น Five Link เนี่ยใช้งานในรูปแบบ Daily Use ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆเลย รอยต่อของถนนคอสะพานเนี่ยเก็บได้เนียนๆนะฮะไม่กระโดกกระเดกไม่ แข็ง ทั้งหมดก็เป็นภาพรวมของ MU-X The Next Peak นะครับกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง MaxForce ราคาค่าตัวอย่างที่บอก หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสี่พัน ถ้าคุณอยากกระโดดไป สามจุดศูนย์ เพิ่มอีก สามหมื่นห้าพัน นะแต่ว่าพวงมาลัยไฟฟ้ากอมลอกพันอาจจะไม่มีมาให้นะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็ไม่มีในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้าที่ว่าเนี่ยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะพิเศษกว่า ยกเว้นอย่างเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ได้มีเท่านั้นเองถ้าขับเคลื่อนสี่ล้อต้องไปเลือก สามจุดศูนย์ นะแล้วก็ระบบต่างๆที่ผมได้พูดถึงถ้ามันจูนกับการใช้งานของตัวคุณได้นะครับ น่าสนใจเลยแหละ อย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวรถ ทุกโชว์รูมของตีเพชรอีซูซุนะฮะทั่วประเทศ มีให้ทดลองขับนะในเรื่องแคมเปญโปรโมชั่นลองไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเขาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่นะฮะหลังจากไปทดลองขับแล้วคุณจะได้ feeling อย่างผมที่ผมไปสัมผัสมาหรือเปล่านะ ลองไปทดลองขับกันดูครับ
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทาง ไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Togetherness Redefined
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu-X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu-X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
สนับสนุนโดย Mazda Ford เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ ท่านผู้ชมครับมีงานใหญ่ๆนะครับ งานแสดงรถยนต์ใหญ่ๆ เตรียมความพร้อมที่จะจัดงานกันแล้วครับ นั่นก็คืองาน Motor Expo นะครับ หรืองานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบสอง นี่เปิดรับจองพื้นที่นะครับ วันแรกนี่ภายในไม่ถึงชั่วโมงนะครับ พื้นที่เต็มไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบสอง เปิดเผยในงานแถลงข่าวว่าจากความสำเร็จของงานปีที่ผ่านมานะครับ มียอดจำหน่ายรถยนต์ถึง ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบสาม คัน สร้างเม็ดเงินสะพัดมากกว่า ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาท ส่งผลให้การเปิดจองพื้นที่ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้นะครับ จะมีการขยายพื้นที่รถยนต์เพื่อต้อนรับแบรนด์ใหม่ๆ และถูกจองเต็มอย่างรวดเร็ว พื้นที่แสดงรถยนต์กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จองภายใน สามสิบห้า นาที ส่วนพื้นที่สำหรับรถจักรยานยนต์และอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องถูกจองไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบสอง จะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดอลังการงานแสดง The Magnificent Motor Expo ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับงานในปีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นการจัดครั้งที่ สี่สิบสอง ของเรานะครับ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราก็จัดปลายเดือนพฤศจิกาแล้วก็ไปไปสิ้นสุดที่ประมาณ สิบ ธันวา ก็เช่นเดียวกัน เราก็มีความคาดหวังว่าจะมีคนที่ต้องการที่จะซื้อรถต่างๆเนี่ยมาชมงานกันเยอะ แล้วบริษัทต่างๆที่เข้ามาร่วมเนี่ยก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วด้วยนะครับ วันที่เราเปิดงานเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบแปด เราเปิดให้ผู้ชมทั่วไปวันที่ ยี่สิบเก้า ก็อยากจะชวนกันมาเยอะๆเลย ความต้องการที่จะซื้อรถซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มากันในงานจะมีทุกอย่างให้เลือกครับ ขอบคุณมากเลยครับ
และที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับ งาน Fast Auto Show Thailand สองพั พันยี่สิบห้า ก็เตรียมความพร้อมไว้เช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์พัฒนเดชอาสาสรรพกิจประธานจัดงานบอกว่างานนี้พร้อมแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการเลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่มาเลยครับ King of Auto Product ผู้จัดงานมหกรรมจำหน่ายรถยนต์ครบวงจร Fast Auto Show Thailand ได้จัดการแถลงข่าวความพร้อมของการจัดงานในปีนี้ โดยพัฒนเดชอาสาสรรพกิจประธานจัดงาน ได้กล่าวว่างาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้เป็นการจัดงานต่อเนื่องครั้งที่ สิบสาม โดยงานจะทำหน้าที่เป็นเครื่องมือทางการตลาดระดับคุณภาพสำหรับพันธมิตร ทั้งค่ายรถใหม่ และผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วชั้นนำในการกระตุ้นให้เกิดแรงซื้อขาย และสร้างโอกาสในการฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ด้วยการผนึกกำลังจัดโปรโมชั่นที่จูงใจสำหรับรถใหม่ และเงื่อนไขรับประกันที่เพิ่มความอุ่นใจสำหรับรถยนต์ใช้แล้ว ภายใต้คอนเซปต์รถใหม่โปรโดนใจ รถมือสองใหม่แท้รับประกันซื้อคืน และเลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่ งาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า เป็นงานที่ประสานความร่วมมือของ สาม ค่ายสื่อยานยนต์ ที่มีประสบการณ์ในการจัดงานแสดงรถยนต์ระดับประเทศมายาวนาน ได้แก่กลางปีมอเตอร์โชว์ สื่อสากลมอเตอร์เอ็กซ์โปและ วี เอ แอนด์ Sun โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงหก กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
ในแง่ของความสำเร็จของงานผมถือว่าผมสำเร็จอยู่อย่างหนึ่งคือสามารถยกระดับในเรื่องของมาตรฐานรถยนต์ใช้แล้วได้ผมเป็นคนแรกก็ว่าได้นะครับที่ที่ตั้งมาตรฐานของรถยนต์ใช้แล้วจนทำให้ผู้ประกอบการก็ดีสมาคมของเขาก็ดีทุกคนก็เลยต้องต้องต้องสร้างมาตรฐานตามมาส่วนในด้านของรถยนต์ใหม่ป้ายแดงนะครับ Fast Auto Show Thailand เราเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าหนึ่ง เป็นงานที่มีระยะเวลาการจัดงานสั้นสุดคือห้าวันนะครับ แล้วก็มีพื้นที่น้อยที่สุดเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะสร้างความเติบโตให้กับตลาดรถยนต์อะไรมากมายเราเป็นเพียงตัวกระตุ้นให้ตลาดเนี่ย เอ่อเกิดความตื่นตัวในช่วงกลางปี Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบสาม นะครับก็ จัดขึ้นที่ไบเทคบางนาวันที่สองถึงวันที่หกกรกฎาคมวันพุธที่สองถึงวันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคม สิบนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันครับเชิญชวนเลยนะครับฟรีครับเข้าชมฟรี
มิตซูบิชิไททันปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ปรับลุคใหม่นะครับ เติมความเข้มข้นด้วยสีดำเนี่ยนะครับ มาดเข้มมาเลยทีเดียว Mitsubishi Motors ประเทศไทยเผยโฉม Mitsubishi Triton รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ปรับโฉมใหม่ และเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ในรุ่น Mitsubishi Triton Double Cab Plus Ultra ตกแต่งด้วยชิ้นส่วนสีดำเงารอบคัน เพิ่มความเข้มและดุดันมากกว่าเดิม ด้วย Dynamic Shield สีดำเงา กรอบไฟตัดหมอกสีดำเงา กระจกมองข้างสีดำเงา มือเปิดประตูด้านนอกสีดำเงา มือเปิดกระบะท้ายสีดำเงา กันชนหลังสีดำตกแต่งด้วยสีไทเทเนียมรมดำ บันไดข้างสีดำ ตกแต่งสีไทเทเนียมรมดำ และล้ออลอยสีดำขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนอกจากนี้ยังเพิ่มเติมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้น เช่น ระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ซึ่งระบบจะใช้เรดาร์ในการคำนวณเพื่อรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าตามที่เหมาะสม และสามารถชะลอความเร็วของรถให้เอง โดยอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่ง เพิ่มเติมจากเทคโนโลยีความปลอดภัย Diamond Sense Mitsubishi Triton ใหม่นี้จะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน บาท จนถึงรุ่น Mitsubishi Triton Athlete ขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีราคาจำหน่ายที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาแล้วครับ Honda ครับ เสิร์ฟโปรแรง แรงจริงๆครับ จัดให้สำหรับทุกรุ่นเลยทีเดียว บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดส่งโปรโมชั่นพิเศษกลางปี ด้วยรถ Honda หลากหลายรุ่นเช่น City เอช อาร์ วี ดับเบิลยู อาร์ วี บี อาร์ วี ซี อาร์ วี Civic Accord รวมถึงรถไฟฟ้า อี เอ็น หนึ่ง มีข้อเสนอให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัย หรือฟรี Honda Exclusive Care บำรุงรักษาฟรีครอบคลุมตั้งแต่วันออกรถใหม่ ในระยะเวลายาวสูงสุด ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร หรือเลือกรับโปร Double Smile Plus ดาวเริ่มต้นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือผ่อนน้อยค่างวดต่อเดือนสบายๆ ก็เป็นเจ้าของรถ Honda ได้ ส่วนรถ Honda ตระกูล Full Hybrid อี เอช อี วี ทุกรุ่น รับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง สิบ ปี และมีแคมเปญ Honda Happy Trade In รถเก่าแลกซื้อรถใหม่เมื่อนำรถยนต์คันเก่ามาขาย และออกรถยนต์ Honda รุ่นใหม่ที่ร่วมรายการที่โชว์รูม Honda รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาท สำหรับลูกค้าที่จองตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นคือเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เพิ่มเติมได้นะครับ ไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ ใหม่ Isuzu สองจุดสอง ดี ดี ไอ MaxForce พลังใหม่กำหนดโลก
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนเทคโนโลยีในรถยุคใหม่ที่ช่วยให้ขับปลอดภัยในขณะฝนตก ในขณะที่ฝนตกถนนหนทางมักเปียกลื่นและทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลงผู้ขับขี่จึงต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันล้วนมาพร้อมกับเทคโนโลยีมากมายที่ช่วยให้การขับรถมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีเรื่องราวของเทคโนโลยีเหล่านั้นที่จะช่วยให้การเดินทางปลอดภัยมากขึ้นมีอะไรบ้างติดตามกันตอนนี้เลยครับ การขับรถในขณะฝนตกก่อให้เกิดความเสี่ยงที่รถจะลื่นถลายออกนอกช่องจราจรมากกว่าการขับขี่รถในสภาพอากาศปกติระบบช่วยเตือนเมื่อขับขี่รถออกนอกช่องจราจรได้รับการออกแบบมาเพื่อป้องกันการชนหากรถวิ่งออกนอกช่องจราจรโดยที่ผู้ขับขี่ไม่ตั้งใจหรือไม่ได้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขณะขับขี่ด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไประบบจะส่งสัญญาณเสียงหรือสัญญาณภาพเตือนทันทีที่รถข้ามเส้นแบ่งช่องทางจราจร ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าขณะขับขี่ด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปกล้องที่ความคมชัดสูงซึ่งติดตั้งอยู่บริเวณกระจกมองหลังที่ด้านหน้ารถยนต์จะวิเคราะห์และประเมินระยะห่างของรถคันหน้าตลอดเวลา หากพบว่ารถของเราเข้าใกล้คันหน้ามากเกินไประบบจะส่งสัญญาณเสียงและสัญญาณภาพเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบเพื่อเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ระบบช่วยเตือนการจราจรที่ด้านหลังขณะถอยรถระบบเรดาร์จะตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ท้ายรถเมื่อผู้ขับขี่กำลังถอยหลังออกจากที่จอดรถจะมีสัญญาณแจ้งเตือนเมื่อพบความเคลื่อนไหวบริเวณท้ายรถเช่น หากมีรถคันอื่นผ่านด้านหลังรถของคุณสัญญาณภาพและเสียงจะดังขึ้น ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาก็ใช้ระบบเรดาร์ในการตรวจจับรถที่เคลื่อนที่ในจุดหรือพื้นที่อับสายตาเพื่อช่วยผู้ขับขี่มองเห็นรถยนต์ด้านข้างที่เข้ามาประชิด โดยสัญญาณเตือนผู้ขับขี่ด้วยสัญญาณไฟ แอล อี ดี ลิตที่จะแสดงขึ้นบนกระจกมองข้าง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติขณะรถลงทางลาดชัน เอช ดี ซี ช่วยป้องกันไม่ให้รถลื่นไถลอย่างรวดเร็วขณะวิ่งลงทางลาดชัน โดยใช้ระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยควบคุมความเร็วของรถให้คงที่ ระบบช่วยการออกตัวขณะรถอยู่บนทางลาดชัน เอช เอส เอ ช่วยป้องกันไม่ให้รถยนต์ไหลลงขณะไต่ขึ้นเขาหรือบนทางลาดชัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะออกรถ เมื่อผู้ขับยกเท้าออกจากเบรกไปยังคันเร่ง โดยระบบนี้จะช่วยเพิ่มความเสถียรให้รถยนต์ขณะรถอยู่บนทางลาดชัน จะช่วยพยุงรถไม่ให้ไหลและหน่วงเวลาไว้ สาม วินาที เพื่อป้องกันการไหลชนด้านหลัง ท้ายที่สุดนี้การขับขี่รถยนต์ในขณะฝนตกยังมีสิ่งที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยการตรวจสอบสภาพของดอกยางและแรงดันลมยางตรวจสอบการใช้งานของที่ปัดน้ำฝนเปิดไฟหน้ารถขับรถด้วยความเร็วต่ำหลีกเลี่ยงการขับขี่บนถนนที่มีน้ำท่วมขังเนื่องจากอาจทำให้เกิดการเหินน้ำได้งดใช้ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติโดยเด็ดขาดจับพวงมาลัยด้วยมือทั้งสองและตาจ้องมองอยู่ที่ถนนขณะขับขี่อยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดเป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ในสัปดาห์นี้นะครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับสี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางททบห้ากดห้าครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ โชว์รูมพร้อมศูนย์บริการมาตรฐาน Mazda Albatross ถนนรามอินทรากมสองสำหรับสถานที่ในการถ่ายทำครับ ลาตรงนี้ครับ สวัสดีครับ